True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วการ tag team ก็ผ่านรอบที่ 1 ไปแล้วนะจ๊ะ โดยพี่ฝนเนี่ยดูการเล่นจะเก๋ากว่า พร้อมกับรับแท็บเล็ตไปได้ ส่วนน้องหลิวเนี่ยดูจะตื่นเต้นไปหน่อย แต่ก็ได้ทีวี LED 32 นิ้ว เป็นรางวัลสะสมไปได้แล้วครับ
โอ้ตอนแรกนึกว่าจะยกตู้เย็น
ยกไม่ไหวตู้เย็น
คืออยากจะบอกหลิวว่า
หลิวแมนมาก
เราเหนือกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยได้แท็บเล็ตอันเล็ก
อันเล็ก
แต่ว่าเราเนี่ยได้แท็บเล็ตอันใหญ่
ไม่ใช่ ทีวี
อ๋อเหรอ
32 นิ้วแต่ไม่ไหวหนูยกไม่ไหวแล้วนี่ยกอะไรมาวเนี่ย
มาพี่ยกให้
ไม่มันเบามันเบามันไม่ใหญ่มันไม่หนักมาก
หล่นได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ของจริง คุณหลิว
คุณหลิวนะครับได้รับไปเลยครับผมผ่านนะครับรับทีวี LED 32 นิ้ว
ไปคุณโกติเอาไปเก็บเกมต่อไปนี้คุณหลิวจะเป็นผู้เลือกเล่นก่อนแล้วว่าจะได้เล่นเกมอะไรพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปที่ The Random
มาเล ย ถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นกันที่ The Random
เกมปาไพ่แตงโมและเกมแยกสีอลเวง
โอ้
ให้แตงโม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่โกะเขามีทักษะทั้งเรื่องความแม่นเนี่ยเขาเป็นคนที่แม่นมากไอ้เรื่องปาไพ่อะ เขาแบบอุ้ยเรื่องปาไพ่พี่โกะนี่เร็วเลยปุ๊บปุ๊บจริงๆพี่ฝนช่วยกันช่วยกันสิอย่ายืนนึ่งอย่ายืนนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
หรือเอา เลือกแล้ว
ยังไงเขาปาไพ่ไง
เอาแว็บแรกเปล่า
อะไรนะ
เอาแว็บแรกเปล่า
แบบแรก
แว็บแรกคือ
แยกสี
โอ้โห คุณหลิวเลือกแล้วเป็นแยกสีอลเวงส่วนพี่ฝนเป็นปาไพ่แตงโม
เกมแยกสีอลเวงเกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team แยกแท่งสีให้รวมเป็นสีเดียวกันจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แยกสีอลเวง
มาแล้วนะครับผม กติกาเข้าใจแล้ว
ง่าย
เริ่มสิครับ
ง่ายไป
เริ่มสิฮะ
เริ่มเหรอ
เริ่มสิ
ไม่อยากทำ
ยังไง
ไม่อยากทำไม่อยากเป็นพิธีกรแล้วเหรอคะ
เอาอะไรไม่ได้ประเด็นนั้น
เดี๋ยววันนี้ต่อ
โอ้โหนี่เพิ่งจะมาทำได้2 เทปจะปลดออกแล้วเหรอยังไม่ได้ทำตัวไม่ดีเลยนะตั้งใจทำงานด้วยมาเช้าด้วย
อ๋ออ่ะโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
จำใจ
ทำลายใช่ป่ะทำลาย
จำใจได้เพราะเราก็อยากให้เขาได้ไงเราชอบ
แล้วถ้าเกิดว่านี่นะใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะตีไม่ใช่สิ
ฮะ
ให้มันคล้ายกันนี้
ทีมเดียวกัน
โถอยู่ทีมเดียวกันแท้ๆไงถึงได้ใจร้ายกับน้องหลิวซะอย่างนั้นล่ะครับพี่โก้
เออไม่เป็นไรเราจะต้องเป็นแมนเราจะต้องเป็นแมนเวลาเราทำได้แล้วเรามีความภาคภูมิใจ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันจะ โอ๊ย ที่บ้านลักษณะเล่นกระลิงเยอะ จริง
ก็เลยซนเหมือนลิง
อ่ะปะปนกันเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เดี๋ยวประจำที่ครับจุดสตาร์ท
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มา
มาเร็ว
เดี๋ยวนี่
ไม่ต้องเรียนตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ เอา
สีส้มส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหน
ส้มอยู่นี่ส้มอยู่นี่มุมนี้
เวลาผ่านไปแล้ว10 วิ
ส้มได้นะ
เวลาผ่านไปแล้ว10 วิ
ส้มทางนี้ลูก
แดง
เบา สบายโอ้ ง่ายนิดเดียว
เวลาผ่านไปแล้ว20 วินาที
แดง ชมพู ฟ้า
ชมพูโกยมานี่เลยลูก
นี่
โกยมานี่เลยโกยมานี่เลยชมพูโกยมานี่เลย
อ่ะไป
ไปไหนแล้ว
ไปสิไปสิ
ฟ้าฟ้าฟ้า
เวลา20 วินาที25 วินาที อะไร
ไปจดก่อนยังมีเวลา
คีย์บอร์ดจุกกุยมากเอาที่อื่น
กดแล้วกดเอด้วยนะ ไม่ใช่
10
9ไปเลยลูกไปเลย
แหมถึงจะหลายสีลายตายังไงแต่สาวหลิวเนี่ยก็มากับความตั้งใจ และมุ่งมั่นแยกสีสำเร็จด้วยเวลาอันรวดเร็วจากนั้นเนี่ยเข้าไปเอาเครื่องออร์แกนมาเตรียมไว้ก่อน แล้วลองกดตู้เซฟดูแต่ไม่ออกสุดท้ายเลยต้องเอาเครื่องออร์แกนออกมาก่อนแล้วครับ
โอ้ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงไม่รู้จะคุยอะไรด้วย
แต่ละอย่างที่เอาออกมา
อะไรอ่ะ
โอ้โห
แล้วเป็นคีย์บอร์ดสำหรับคุณหนูในวันนี้
เด็ก
พี่อ๋อ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
ลูกแมวเมียว
เคยเห็นไหมคีย์บอร์ดที่กดไปแล้ววัวร้องหมอ
จริงเหรอ
มีเด็กร้องด้วย
แล้วก็ไตไตดอยโตดูดีดูดาดีดอย
เฮ้ยเอาหาเอาหาพี่
เอาฮาเหรอเอาของกลับไปบ้างเถอะ เอาแต่ฮา
เอาตู้เย็นเดี๋ยวเอาตู้เย็นเลย
ว่าทำสำเร็จนะครับน้องหลิวรับไปเลยครับชุดออร์แกน
อ้อยอ้อยอ้อย ตาตาดิ้งตาตาตาลอย
พี่ฝนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วหนูเชื่อว่าพี่ฝนยังไม่เหนื่อยนะครับผมปาไพ่ปักแตงโมมา
โอ้ย
เกมปาไพ่ปักแตงโมเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ปาไพ่ปักแตงโมให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 นาทีครับ
ปาไพ่ปักแตงโม
ไม่ใช่มันนี่อย่าไป เดี๋ยวมันเปลืองนะพี่ฝนหนูบอกว่า
อุ้ยสเปโตไม่อยากอม
โอ้ตายตายตายนี่ เดี๋ยวหนูจะบอกให้เทคนิคอ่ะมานี่ก่อน
เทคนิคทำไง
เทคนิคคือจะสับให้มันแตกๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะ
มันไม่เกี่ยว
เอ้ยมันต้องเกี่ยวสิมันต้องแบบ
มันไม่เกี่ยว
โอ้โห
เกี่ยวแบบว่า
โอ้ โห
โก้พี่โก้ถามหน่อย ไพ่เลยได้
แล้วใครเก็บ
เก็บเลย
เก็บให้ครับ
เก็บเลยเห็นไหมเสียเวลา
เดิน เอามาเงกแขกหัวมันเนี่ยมันหัวมันยังโนอยู่เลย
อยากเป็นโจเหวินฟ้าเหรอ
อันนี้เล่นไปก่อนที่เหลือเดี๋ยวเก็บให้
อ่ะ
พร้อมไหมครับยัง ไปอยู่นู่นเลยจุดสตาร์ทจุดสตาร์ท ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มาเลยครับ
เร็วเร็วเร็วนี่เหรอไหนอะ
อะไรโอ้
อ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่ฝนและน้องเฟิร์นจะ tag team ผ่านเกมนี้ไปได้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
Three, 2, 1, go!
มาเลยครับ
เร็วเร็วเร็วเหรอไหนอะ
อะไรโอ้
หนึ่งแล้ว
สองไอ้ได้แล้วไอ้โอ้เอาเร็วเอาอีกเอาอีกสอง
สามสี่ไป
ไปเลย เครื่องซักผ้า
เยอะเลยเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาอะไรไปเอาอะไรไปเอาอะไร
แท็บเล็ตโทรศัพท์โทรศัพท์ ทอง
สี่ตัวพี่สี่ตัว
เยอะเลยอีก
ห้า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  enter
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย proceed แล้ว
ฮะเมื่อกี้เหรอ
เออมัน proceed อ่ะ
เมื่อกี้ห้า
22 วิได้อยู่
นี่ไง
18 วิ
proceed ได้ป่ะ proceed ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ตู้เย็นตู้เย็น
ไปแล้ว
ไปเลย
จะมั่นเกินไปแล้วนะฮะ เพราะเกมนี้สองสาวเนี่ยปาไพ่ปักแตงโมใช้เวลาไปแค่ 10 วินาทีนิดๆเท่านั้นเอง จากนั้นเนี่ยพี่ฝนก็เข้าไปเอาสมาร์ทโฟนลงมาไว้ก่อน แล้วลองกดตู้เซฟอีกครั้ง แต่ไม่ได้สุดท้ายเลยต้องเอาสมาร์ทโฟนออกมาก่อนละครับ
เรียบร้อยนะครับ เวลาเหลือเยอะ
นี่คนนี้เขามีอะไรกับพวกโซเชียลอะไรปะเนี่ย
เขานอกจากไปได้
ไม่ใช่ค่ะ
สมาร์ทโฟน
แบกไม่ไหว
อ๋อแบกไม่ไหว
เขาได้สมาร์ทโฟนมาแล้ว
เขาดูกำลังตัวเอง
ช้อปปิ้งนะเพื่อรอบต่อไป
ใช่
พยายามไปดูนู่นดูนี่ดูนู่นดูนี่
แล้วเหมือนจะมาถูกทางแล้วแต่ดันใช้เครื่องอุปกรณ์ไม่เป็น
ไม่เป็น
แต่ว่ามาถูกทาง
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พี่ฝนธนสุนทรนะครับ ได้สมาร์ทโฟน มาลุ้นกันต่อที่ The Random ครับ
ค่ะ
ผ่านรอบที่ 2 กันไปแล้วดูสองสาวเนี่ยจะเล่นได้แน่นอนและเร็วขึ้นนะฮะซึ่งพี่ฝนเนี่ยรอบนี้ก็รับสมาร์ทโฟนไปได้ ส่วนน้องหลิวเนี่ยก็รับเครื่องออร์แกนเป็นรางวัลสะสมไปได้แหละครับ
ในเกมนี้พี่ฝนจะเป็นผู้เลือกเล่นเกมแล้ว
ต้อง
พร้อมนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันที่ The Random
เกมสูบโป่งแตกกับเกมโยกสูบลม มีแต่สูบกับสูบ
สูบโป่งแตก
สูบโป่งแตกกับโยกสูบลม
แต่ถ้าพี่ฝนนะแนะนำว่าสูบโป่งแตก
เนี่ยเหรอ
เออ
เหรอจริงป่ะ
นี่มันเหยียบ
จริงป่ะ
เหยียบแล้วก็โป่ง
โยกสูบลมเป็นไงวะ
แล้วโยกสูบ
จำได้ว่า
ไม่รู้
เคยเล่นแล้วโยกสูบลมอ่ะ
เออ
แต่
ไม่รู้ต้องเลือกพี่ฝนต้องเลือก
ไม่แต่ว่าต้องสูบให้แตก
ใช่
มันจะมีเข็มอยู่ข้างบนไงแล้วก็
อ๋อ
มันจะพอง
อุ้ยท้าทายอ่ะ
ท้าทายเราไม่เอาเราเอาอันที่ไม่ท้าทาย
กลัวเปล่า
ไม่รู้
กลัวลูกโป่งแตกเปล่า
ไม่กลัว แต่ว่าถ้าเป็นสูบโป่งแตกพี่เล่นคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
หนูจะเป็นกำลังใจให้เพราะมันสูบคนเดียว
คนเดียว
เพราะเหยียบสองคนไม่ได้เหยียบเท้ากันเจ็บมันเจ็บ
จริงป่ะ
ใช่แล้วแต่พี่เลยพี่เลือกเลยแล้วแต่พี่อันนี้
ไม่เป็นไรเอาสูบโป่งแตกก็ได้
โอเค
โป่งแตกมา
เกมสูบโป่งแตก เกมที่พวกแข่งจะต้อง tag team ช่วยกันสูบลูกโป่งให้แตกภายในเวลา 60 วินาทีครับ
สูบโป่งแตก
มาแล้วพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เราเดาอันนี้ผิดนิดนึง สูบโป่งแตกคือสูบธรรมดา
ใครจะช่วยกันสลับอะไรกันได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่าหยุด
อย่าหยุด
เพราะถ้าหยุดลมมันจะออกแล้วเสียลมเยอะ
ได้
มันจะเสียลม
มันเสียลมนะ
เสียลมเฮ้ย
แต่ตอนนี้
เพราะว่าเดี๋ยวหมดลม
ไม่ใช่
พร้อมไหมคุณฝน
พร้อมค่ะ
จุดสตาร์ทครับ
สตาร์ทเลย
ถ้าพี่ฝนพร้อมแล้ว
นี่คือ The 60 second game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มา
มาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว
อีก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดี
เร็ว
ไป
เหยียบสองเลยได้ไหมอ่ะเหยียบ
ไป
เร็วเร็วเร็ว
สอง
ไหวไหมไม่ไหวปา
เขามีไปก่อนเขามีแล้วอ่ะสมมติว่า
เร็ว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 
เขามีบีบไว้บีบไว้ก่อนบีบไว้ก่อนอ่ะไปพี่ฝนให้น้องมา
เอาเปลี่ยน
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยพี่ฝนปล่อย
เอา เรื่อยๆ เอาเร็ว30 นาทีแล้วไอ้30 วิแล้ว28 วิ เอาเร็วเร็วเร็ว20 วิ
เฟิร์นเฟิร์นตู้
19 วิ เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย พี่ฝนมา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 เร็วเร็ว
พี่บอลเร็ว เอาเร็ว
เร็วพี่ฝนเร็วปึ๊บ
เร็วเร็วพี่บอลเหยียบสอง9 วิ
8 7
พี่ฝนเร็ว
6 เร็วเร็ว
ฝน 3 2
เร็ว
โถขนาดเปลี่ยนมือ tag team กันแล้ว แต่เจ้าลูกโป่งเนี่ยก็ดื้อไม่ยอมแตกสักทีนะฮะ เลยทำให้สุดท้ายนะพี่ฝนต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายละครับ
โอ้โห เราโชคดีแล้วที่เราไม่ได้เกมนี้
ไม่ทัน คืออะไร ตกใจ
ไม่ตก
คือแล้วคืออะไร
เหนื่อยเหมือน
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
ฟ้า
พูดตรงๆนะ
โอ้
ตอนสูบอะ หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยอะ รู้เลยอะว่ากลับไปต้องแบบหนูจะไม่ดื้อกับพ่อกับแม่อีกเลย โอ้โห
โอ้
แต่มัน
โหมัน
เหนื่อยนะ
เหนียวกันนะน่ะ
ไม่ตอนแรกว่าจะเอาเล็บจิก
เอาโกงอีกคิดจะโกงอีก
ไม่อยากขี้โกง
ไม่ทำไมคนมาอยู่กับเฟิร์นแพ้หมดเลยวะ
เพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้นะครับพี่ฝนทำไม่สำเร็จครับ ต่อไปนะครับน้องหลิวนะครับจะต้องเล่นเกมโยกสูบลม
ใช่
นะฮะ แล้วถ้าได้ ถ้าสำเร็จนอกจากจะได้เข้าไปเอาของรางวัลข้างในแล้วของรางวัลที่ แม่คนอายุสูงๆเขาเลือกมาเกี่ยวกับแท็บเล็ตเอ่ยหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนเอ่ยมันเป็นของเราทั้งหมด คือชิวๆ
ไม่เราจริงๆแล้วเราคุยกันไปแล้วว่าเราหัวกัน
เราตกลงกันแล้ว
รวมถึงของรางวัลจุกกุ๋ยจุกกุ๋ยที่คุณเลือกมาด้วย
เราหัวกัน
มันก็ยังมีราคานะ
โอเคมีราคาค่างวดอยู่
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับโยกสูบลม
เกมโยกสูบลม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team สูบลมให้ลูกโป่งโดนเข็มจนแตกภายในเวลา 60 วินาทีครับ
โยกสูบลม
สูบลม มาแล้วนะครับผมพร้อมไหมครับน้องหลิว
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะต้องมี speed ขาที่ไม่เหมือนคนแก่นะ speed แขนเวลาแบบว่าคนสูงอายุแล้วแบบ
โอเค
ตอนยอนใช่
นี่ดีนะ นี่ดีเมื่อกี้นี่พี่พยายามจะเอายาดมให้แล้วนะพี่ไปเอามาแล้วเอาไม่ทัน
เอายาดมให้ใคร
ให้คนแก่
โอ้ยให้เยอะ
ปกติก็สูบที่บ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนย้อนตอนย้อน
นี่
อ่า
เขายังสนุกอยู่เลยอ่ะ
ยังสนุกยังสนุก
เขายังสนุกเลยในขณะที่หนูเนี่ยน้ำตาตกในอยู่นะข้างในใจหนูเนี่ย
ตะกี้
แล้วหารู้ไหมเขาหารู้ไหมนะว่าถ้าสมมติว่าน้องหลิวทำเกมนี้สำเร็จเนี่ย
ครึ่งหลัง ยังไง
นอกจากจะได้เข้าไปเอาของในแล้วของที่เขาหามาทั้งหมดเนี่ยเป็นของน้องหลิวนะ
ใช่เขาต้องตะบี้ตะบันเอาเก้าอี้ไปต่อเอาแท็บเล็ตลงมาไปถูกเป็นของพี่หลิวมาเลย
อ่ะ
นี่ตอนนี้ว่าใครเนี่ย
น้องหลิวถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทครับ
สายโอกาส
ค่ะ
ไปค่ะ
ไป
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Second Games
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
ไม่ต้องรีบแต่สม่ำเสมอไม่ต้องรีบไปไป ไม่ต้องรีบแต่สม่ำเสมอถูกต้องถูกต้องถูกต้องไป
โอ้ชิว
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยสาวหลิวว่าจะผ่านเกมโยกสูบลมไปได้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
Three, 2, 1, go!
ไม่ต้องรีบแต่สม่ำเสมอไม่ต้องรีบไปไป ไม่ต้องรีบแต่สม่ำเสมอถูกต้องถูกต้องถูกต้องไป
โอ้ชิว
เอาขาค้างไว้เลยยกขึ้นยกลงนั่นแหละมาแล้วมาแล้วนิดเดียว
แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นิดเดียว นั่นแหละ เร็ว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 
ได้แล้ว
ทำไมอ่ะทำไมไม่
ได้แล้ วเข้าไปแล้วฝังเข้าไปแล้ว
เอ้ย ฝังแล้ว
ฝังเข้าไปแล้วอะไรไม่แตกมาแล้วเร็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 ว
อ้าว เร็วเร็ว
ยังได้อยู่ยังได้อยู่เร็ว
เร็ว นิดเดียวนิดเดียว
เร็วเร็ว
มันพลิกมันพลิกเข็มมันพลิก
เฮ้ย
เร็วมาเร็ว
แม่งทำไมไม่แตก
เข็มมันข้างใน
อะไรก็ได้เอามาก่อนสิเอากองไม้กองหนักๆกองหนักๆ 5 4เอาเลย
6 5 4 3 2
ว้ายอะไรของน้องเหลวล่ะฮะเพราะอุตส่าห์ tag team กับพี่โกสูบลมจนสำเร็จแล้วแต่ดันจะไปเอาสร้อยทองที่อยู่ไกลเกินไปเลยทำให้สุดท้ายออกจากห้องไม่ทันต้องตกรอบไปอีกคนเลยล่ะครับ
ตอนนี้
ครับ เราได้เสียกันเพิ่มหนึ่งคน เราบอกนางแล้ว
ว่า
เราบอกนางแล้วว่าเฮ้ย3 2เรานับไปดังมากคอแทบแตก
ใช่
แต่นางก็ยังคว้ากระไดไปในขณะเวลาที่เหลืออยู่4 วินาที
ใช่ หยิบกระได
4 3 2 1
หมดเวลา
ท่านางเมื่อกี้ท่านางอยู่งี้
เราดูไหมว่าตอนนี้เราต้องชันสูตรศพยังไงดี สภาพเป็นยังไง
รู้สึกว่าประตูจะหนีบครึ่งตัว
ประตูหนีบครึ่งตัวยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าหมดแล้วของไม่ทัน
แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
คุณหลิว ไปหยิบทองหนึ่งเพื่อทองหนึ่งสลึงทำได้ขนาดนี้
ทั้งหมดทั้งมวลคือความขี้งกค่ะ
แล้ว
ขี้งกค่ะ
เรานับทุกคนนับนั่งนะในสตูก็นับดังมาก
ดัง
5
อุ้ยลุ้นเลย
4นี่มึงคว้าเก้าอี้นะ
สี่คว้าเก้าอี้
4นี่มึงคว้ากระได4 3 2 1
ประตูปิด โอ้ยไม่เราตะโกนดังมากเลยนะคุณหลิวกองเอากองดิกองมีตังกองมีตังไม่ฟัง
จะเอาทองไง
อ๋อจะทอง
โลภ
เป็นไงล่ะชีวิต
บอกเลยว่าความโลภไม่ดี
ใช่ไม่ดีจริง
โลภมากมักลาภหายเพราะแทนที่ตัวเอง
จะได้
นี่ขนาดพี่ช่วยแล้วนะเมื่อกี้นี่บอกเลยว่าถ้าพี่ไม่เข้ามานี่
จบ
ตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
นี่ไง
แต่พี่เข้ามาช่วยเห็นว่าเข็มมันน่าจะแตกได้แล้ว
แล้วมันไม่แตก
เข็มมันเด้ง
อันนี้
มันคู่
พี่พูดคำเดียวเลยนะคำเดียวเลยนะ
คำเดียวว่า
สวย จริง
ไม่มีใครเป็นขนาดนี้
ไม่มีใครเป็นขนาดนี้
เข็ม
อะไร
ของทั้งหมดที่ทำมาไม่ได้
ไม่ได้
ถือว่าทุกคนได้โชว์ศักยภาพในการเล่นเกม
ดีใจด้วย
นะครับ ดีใจด้วยนะครับกับ
ยินดีพวกเรายินดีนะพวกเราพิธีกรระดับโลกยินดีที่มาร่วมรายการกับเรา
ก่อนหน้านี้คุยกันว่าพี่ฝนคือแบบว่าหมดสิทธิ์แล้วใช่ป่ะแล้วคือหลังจากนี้จะหยุดหรือจะไปต่อดีเราไปต่อดีกว่าเนาะเผื่อได้ของเพิ่ม งกไง
แต่จริงอ่ะมันก็สามารถที่จะไปต่อได้นะถ้าไม่สี่อะไร
4
ขอกระได
2 1
ไม่ถ้าไม่งั้นรายการก็ไม่สนุกสิ
ขอขอบคุณหลิวมากที่หลิวทำให้รายการเราสนุกเนาะ
คือตอนเนี้ย
สนุกไหม
รายการเราอ่ะสนุกมากสองคนอ่ะยังสนุกอยู่ไหมพี่ฝนยังสนุกอยู่ไหมพี่
ก็สนุกนะแต่กลับบ้านเดี๋ยวต้องเคลียร์กันหน่อย มันโศกเศร้าเขาน้ำตา
วันนี้
สิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับทีวี LED 32 นิ้วนะครับสมาร์ทโฟนและชุดออร์แกนนะครับทุกอย่าง
อยู่ที่
พี่ฝนไม่ได้ไปน้องหลิวก็ไม่ได้
แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องขอบคุณเขาทั้งสองคนที่มาร่วมสร้างสรรค์ความสนุกสนาน
นี่คือคำขอบคุณที่เราบอกตัวคุณผู้ชมแล้วว่าตั้งใจจากใจจริงว่าเราขอบคุณมากๆนะครับที่ได้มาร่วมเกมหลิวดูสายตาแล้วดูปากพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณหลิวอัจฉริยาและคุณฝนธนสุนทรค่ะ ไว้กลับมาใหม่ แต่ว่าถ้าแยกกันมาอย่ามาด้วยกัน
เอาวันนี้ไม่ได้อะไรไม่เป็นไรนะฮะไว้ฟิตซ้อมแล้วกลับมาแก้มือกันใหม่ครั้งหน้านะครับพี่ฝนน้องเหลว
ขอขอบคุณพลีโก้พาสต้าซอสค่ะ
และ Samsung Galaxy A9 Pro ครับ
และสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถร่วมสนุกกับพวกเราสองคนได้กับรายการของเราเพียงแค่ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ Facebook ด้านล่างนี้เลย
ติดต่อเข้ามาเลยรับรองว่าเกมสนุกมาก
ใช่เลย
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บัวเวลาเจอกันมันต้องเช็คหน่อย
เฮ้ย
นี่
ต่อยตอนไหนวะยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ต่อยนี่เห็นมาทั่วแล้วรายการไหนก็ต่อย แต่เตะนี่ยัง
ไม่ถ้าสมมติว่าจะเอาหัวมาอย่างเงี้ยมันจะน่าเกลียดเดี๋ยวมันจะต้องอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ออกลง
10 วินาที
เหลือ10 วิ10 วิ
8เอาอย่าง
อะไรก็ได้10 วิอะไรก็ได้